เอนไซม์สำคัญกว่าออกซิเจนจริงหรือ ถ้าร่างกายขาดเอนไซม์ชีวิตเป็นอย่างไร ถ้าคนเราขาดอาหารจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ประมาณ 3 สัปดาห์ ถ้าขาดน้ำจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ประมาณ 3 วัน ถ้าขาดอากาศหายใจอาจมีชีวิตอยู่ได้ประมาณ 3 นาที แต่ถ้าชีวิตที่ปราศจากเอนไซม์จะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ทันที จะเห็นว่า เอนไซม์มีความสำคัญยิ่งกว่าอากาศที่เราหายใจเข้าไปอีก เพราะเอนไซม์มีความจำเป็นต่อทุกปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นในร่างกายมนุษย์ เกลือแร่ วิตามิน และฮอร์โมน จะไม่สามารถทำงานได้หากปราศจากเอนไซม์ ร่างกายมนุษย์ อวัยวะ เนื้อเยื่อ และเซลล์ถูกควบคุมโดยการทำงานของเมตาบอลิกเอนไซม์ เอนไซม์เปลี่ยนอาหารที่เรารับประทานเข้าไปให้เป็นโครงสร้างทางเคมี ที่สามารถผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เข้าไปในระบบย่อยอาหาร และเข้าสู่กระแสเลือดได้ เซลล์ในร่างกายต้องการเอนไซม์หรือไม่ เมื่อไม่มีเอนไซม์ภายในร่างกาย เซลล์ต่างๆภายในร่างกายทั้ง 60 ล้านล้านเซลล์จะไม่มีพลังงาน เป็นผลให้เราไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ในทันที ในทุกๆเซลล์ของสิ่งมีชีวิตจะมีเอนไซม์อยู่ เซลล์ที่ไม่มีเอนไซม์คือเซลล์ที่ตายแล้ว เราสามารถพบเอนไซม์ได้ในพืชผักผลไม้ และเนื้อสัตว์ทุกชนิด แต่ต้องอยู่ในสภาพที่สดๆเท่านั้น ในอาหารปรุงสุกเอนไซม์จะตายหมด แต่สารอาหารยังคงมีอยู่ หากเราทานอาหารที่ไม่มีเอนไซม์บ่อยๆ ก็จะมีผลให้ร่างกายเจ็บป่วยได้ เพราะร่างกายจะขาดเอนไซม์ เมื่อขาดเอนไซม์ก็จะดึงเมตาบอลิกเอนไซม์จากเซลล์มาช่วยในการย่อยอาหาร ทำให้ระบบการทำงานของเอนไซม์ในระดับเซลล์ต้องหยุดชะงักลงชั่วขณะ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นบ่อยๆ ร่างกายจะขาดพลังงาน ระบบการซ่อมแซมไม่สมบูรณ์ จึงเป็นที่มาของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ออกซิเจนที่เราหายใจมาจากไหน อากาศหรือแก๊สออกซิเจนสำหรับหายใจสำคัญที่สุดต่อมนุษย์ก็จริง แต่ออกซิเจนที่เราต้องใช้หายใจอยู่ทุกวันนี้เกิดจากปฏิกิริยาเคมีในพืชใบเขียว ซึ่งผลิตเอนไซม์เป็นตัวเร่ง โดยเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้เป็นก๊าซออกซิเจน โดยมีแสงแดดเป็นตัวช่วย ซึ่งกล่าวได้ว่าเรามีออกซิเจนได้เพราะเอนไซม์ หากต้องการศึกษาข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติม สามารถสแกน QR Code นี้ได้ หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เมื่อท่านชมใน YouTube